สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook ช่องคนลูกลำชีครับ พี่น้องครับสายมื้อนี้คนหัวหน้าเผาคนหลังโคกเอาคือเขาเราเมนูอาหารนี่มื้อนี้เฮามื้อนี้
นี่ผัด
โอ้ผัดเนื้อ ผัดเนื้อติดมัน
เสียห้องให้เสียห้องให้ตัวนี้
พี่น้อง เออเนื้อเสือของไห้ครับพี่น้องจะผัดเนื้อเสือของไห้หอมแล้ว
ผัดเนื้อผัดเนื้อ
พี่น้องวัตถุดิบพุ่นล่ะของแท้หัวหน้าเผาพันเหล่ยาวคือเขา นะครับผัดเนื้อใส่บักแข้งอาหารเช้า
อาหารเช้า
หัวหน้าเผาก็เลยจัดผัดเนื้อครับพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยเสือห้องไห้บ่พันเหล่
เสียห้องให้นี่
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อย มื้อคืนของแท้
ของแท้กินไว้เมาก่อน
<laughs> ของแท้หลายกินบ่ได้สวยก่อน
นอกเอาเลย
<laughs> กินบ่ได้นอกก่อนหัวหน้าเผ่าเมื่อคืนนี่เทิงต้มปลา เทิงเนื้อเทิงโอ้ยสุดเดียวเนาะแพ้เหรียญเนาะ
หลายอย่างเลย
อุดมสมบูรณ์
กินเขาไว้เลย
เทิงข้างข้าวเมื่อคืนนี่ผัดข้างข้าวก็มี <laughs> กินบ่ได้มื้อนี้ซัดเขาก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
มวย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ทุกอย่างแล้ว
กำลังผัดเนื้อ พี่น้องส่วน มื้อนี้เจอกันยามกับเว้นจักหน่อยสวยๆพี่น้อง
ตัวจะได้กินของมันเบิดสามคนเลย
เออ <laughs> พูดแล้วประมาณพูดแล้ว <laughs> ตามธรรมเนียมมันบ่
ก็เขาว่านี่
เออ นั่น ถ้าพี่น้องจักหน่อยหอมห่วยๆเตะดังทวนๆแล้ว ของแท้เลย
อ้าวกินชุดนี้โอ้ยเสียใจได้เลย
เสียใจเลยเหรอ
แค่ได้
กำลังหอม
หูแหมันแล้วเนี่ย
<laughs> พากันสวยพากันแห้ง <laughs> ซุ่มมือเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินข้าวประเทศนี้ <laughs> อุ้ยข้ากับผ้าเหลืองด้วย มึงดูพี่น้อง เนื้อเสือนี่ครับเนื้อเสือเสือครับเสือเนื้อเสือ
เสีย
เสือห้องไห้ ของแท้เลย ส่วน
แหกปากออกจาก
<laughs> กำลังแสบกำลังนัว
บอย
บริใส่
จำเฮ็ด
ในส่วนของกัน
หน้าเผาหัวหน้าเผาเลย
ซอสหอยนางรมพี่น้อง
หอย
ซอสหอยผัดแซ่บ
ของแท้ไปบ้าวะ
แซ่บ เอาน้ำซ่าน้ำซ่า น้ำซ่าสเดไปจะบักบ้านเดี๋ยวออก น้ำซ่าจะแก้ว
มันสิลบ
น้ำซ่าห่อนๆ เสน่ห์ไปจะบัก เออ
กินอย่างเดียว
ไป
นี่แล้วกันไปมา
เสน่ห์ไปจะบัก
ไปอยู่ ไหลมาเทมา
เสน่ห์ไปจะบักคนเห็นบ้านนี่ลงไป อืดสอดปลาเจียวกับพี่น้อง
โอ้แซ่บ กินเจ้า
อันนี้ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์
บักจอบไปทางไหน อยู่เจ้าก็มาหาเพิ่นเนี่ย
แซ่บแซ่บหอมหอมพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะลงไปเลย
บักกันลาบักกัน
ของแท้
มาจอดท้ายนะ
อุ้ยพี่น้อง แซ่บขนาดแท้กะเพราเนื้อ ตาดอกไม้นิดนึงน้ำปลาครับน้ำปลา
เป็นกลางคนเขา
อันนี้เป็นหยังบัดนี้
อูมามิ
ของนัวอูมามิครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ของแท้พี่น้องเอ้ย คน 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 ของๆ
ไฟบ่แฮงมันบ่ มันหอม
นะ เอาธรรมชาติ ไฟธรรมชาติพี่น้องป้องปาย
บ่มคือร้านอาหารเนี่ย
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ไฟแฮงแน่
ของแท้เลย
ค่อยๆ หอมๆ
แม่น
สวัสดี
อันนี้ทีมงาน ทีมงานครัวคนละโคก เมื่อวานพรานตู้นี่เป็นผู้แบกปลาจอกขึ้นมาสองตัวพี่น้องเนี่ย พอดีตอนพรานตู้แบกกันปลาไอ้จอกขึ้นมาสองตัว กล้องบ่ได้นำลงไป เสียดายพี่น้องเอ้ย อนากาเลย เอ้ย
500 ศพเลยนะ
ลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำมื้อนี้ จะหาสะสมพี่น้อง เสบียงเด้อ หาเสบียงไปเรื่อยๆ เด้อครับพี่น้อง อันนี้ใส่มะเขือพวงลงไปพี่น้อง มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ บักแข้ง
ใส่เข้าไปหน่อย โอ้ย สีสันมันอีกหน่อย
ของแท้เลย ใส่กะเพราแล้วพี่น้อง กะเพราลงไปแล้ว หอม หอม หอม
เสร็จสิ้น อันนี้กินกับข้าว
เสร็จสิ้นแล้ว กินกับข้าว
กิน
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแล้ว เริ่ม
หิวข้าว หัวหน้าเผ่าหิวข้าวแล้ว <laughs> คนลำกี้ก็หิวกันแล้ว เมื่อคืนบ่ได้กิน <laughs> กินแต่ยอด แต่ปลายมัน <laughs> เอาพี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะซิมผัดกะเพราเนื้อเสือร้องไห้ให้พี่น้องเบิ่ง มากินข้าวเช้าข้าวสวยนำกันเด้อเนี่ย เป็นข้าวเช้าข้าวสวยก็ได้ <laughs> นำกันนี่แหละ เช้าบ่สวยก็โฮมกัน สองคาบควบ ผัดกะเพราฮ้อน <laughs> บ่เป่าบ่ได้เด้ สังกะสี สังกะสีกาดาวเด้ สังกะสีกาดาวเด้ เป็นไงพะเล่ เยี่ยมแล้ว โอ้ โอเคครับพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับพี่น้อง บัดนี้เนี่ย เอาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนละเนาะพะเล่เนาะ ครับ เอาครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ